ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมในเกม LINE Rangers นะครับ วันนี้คือแบบผมมันต้องแบบ เปลี่ยนถ่ายเปลี่ยนยุคสมัยแล้วก็คือ ผมได้นำเจ้าตัวเอสกายเจนแดงมานะครับ คือว่าทำไมอ่ะ ผมคงไม่ทนใช้นิดๆหรอกมั้งครับ ผมก็เลยแบบ มาอัปเดตแล้วก็มาลองทดสอบหน่อยว่ามัน จะใช้งานดีขึ้นไหมนะครับ ว่าตัวนี้มันกว้างแอร์ถ้าจำไม่ผิดมันจะกว้างที่ สองร้อย สามร้อย จุดนี่แหละ โอเค มา เพราะว่าตอนนี้คือแบบเรนเจอร์ผมอยู่ค่อนข้างที่อยู่ข้างหน้าเนาะ โอเค ตั้งแต่ใส่มาก็ชนะแล้วก็ชนะรัวนะ นี่ก็ชนะอยู่ห้าสิบเจ็ดเลยนะ อ่า รีเชนก็ชนะ ปกติผมจะโดนตีบ่อยนะ ถ้าผมใส่ในนี้เนี่ย ถ้าผมใส่ในนี้มันจะเป็นประมาณนี้ โอเค มาเล่นพีดีกว่านะครับ นะครับผม ทีมนี้มีตัวบิน ผมคิดว่าภาคพื้นผมอาจจะแบบตีเขาแตกก่อนนะ โอเคอยู่ทีมสีอ่ายังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยน เกินไปไหม โอเค นี่ผมใช้สี่ตัวนี้ฟรีๆนะ แล้วก็ใช้แบบ เวนดี้บัฟแค่นั้น โอเค แล้วก็ออโต้ไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งตีแตกนะครับ <laughs> อย่าเพิ่งตีแตกนะครับ เอสไอเลียวนัทเลียวนัทอย่าเพิ่งตีแตกนะ เฮ้ย แล้วบอทมันกดแข่งนะเอ้ย มันกดอมตะทำไม เอ้ย เกินไปไหม พัดก่อน โอเค น่าจะชนะนะครับ น่าจะชนะนะ โอเค ผมมองว่าทีมเก่งขึ้นเยอะมาก มันมีทั้งหลบ skill ได้ไง เออ ทีมเก่งขึ้นเยอะบอกเลย ตั้งแต่ได้มานี่ตัวตัวเก่งขึ้นเยอะ ทีมเก่งเก่งไปจัดๆอะไรอย่างเงี้ยเก่งโคตรๆเก่งไม่เคยเก่งมาก่อน เออ มา อันนี้ถือว่าแต้มฟรีไปนะครับ มันเพราะว่าเขามีเขาอาศัยตัวบินไง เขาเล่นตัวบินไง เออ เขาเล่นตัวบินไง แล้วก็ อาจจะแจกแต้มก็ได้ ไม่รู้ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคิดอะไรเนาะ โอเค ผมยังไม่ปั้นไอ้นั่นขึ้น ขึ้น hyper อ่ะ เออ ยังไม่ได้ขึ้น ยังไม่ปั้นขึ้น hyper เพราะว่า มันไม่น่าจะกลับจับได้ง่ายๆนะ ผมก็เลยยังไม่ปั้น เออ เหตุผลง่ายๆนะครับ โอเค เออ ได้อยู่ ได้อยู่ อาจจะมีเสียงพัดลมเนื่องจากแบบมันร้อนอ่ะ เออ อาจจะมีเสียงรบกวนอะไรนิดหน่อยนะครับ เพราะต้องขอโทษด้วยนะครับผม ทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้วะ โอเค มาเล่นไปสักพักหนึ่งนะ อืม ทีมนี้เหรอ มา ลองดู ลองดู แต่ว่ามันตัว buff ผมเป็นธาตุไฟ ผมกลัวโดนฉีดตายจังวะ เออ เดี๋ยวลองดู buff นะป๊อปนั่นไง ฉีดตายจริงนะ ต้องให้เอลซ่าแบก ต้องให้เอลซ่าแบกแล้วล่ะช็อตนี้ เอลซ่าทำดีเซลรัวเอ้าเอ้า ถ้าเอลซ่า reset รัวอย่างนี้เราเราแพ้นะ เออเราแพ้จริง เอาเขากด auto แล้วกันนะ มันจะได้ไวๆเนาะ โอเค พีคปะ ไม่ถ้าเกิดว่าเอลซ่ายิง damage skill เราจะชนะเว้ยแต่ถ้าเอลซ่า reset รัวๆอย่างนี้เราก็แพ้ ประมาณนั้นนะเพราะว่า ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เอลซ่าหมดตอนเนี้ย แล้วเขามีเลียด้วยเหรอ โอ้โหชิบหายละ เลียนี่ก็ ผมก็แพ้อยู่อะเออ ได้ไหมเนี่ย สู้ได้ไหมเนี่ย แต่ว่าทำให้ทีมผมแข็งขึ้นมากนะ เออทำให้ทีมผมแข็งขึ้นมาก ตั้งแต่แบบเอาตัวนี้มาใส่แทนเดนิสนะเพราะว่าเดนิสตัวมันก็นั่นนะ เออก็ตัวมันก็อ่อนแออะเออ ประมาณนั้นนะครับ โอเคผมน่าจะแพ้แหละ น่าจะแพ้แล้วแหละโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร โอเคเราหาทีมตีต่อนะครับ โอ้เขามีตัวบินไม่ไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่เล่น ไม่เล่นไม่ไม่เล่นไม่เล่นไม่อยากตีตัวบินอ่ะ อือฮึ อืมอะไรวะเนี่ย เออทีมนี้ธาตุน้ำหนึ่งสองสามสี่โอเคเจอดาวินชีด้วย วัดใจไปเลยครับ วัดใจไปเลย อืมประมาณนี้ อ่าวันนี้ใช่ไหมวันพุธผมลงคิดว่าพุธ อาจจะมาอาจจะมา stream นะครับอาจจะมา stream นะ เอออาจจะมา ผมอาจจะมา stream นะน่าจะช่วงเอ่อ สองทุ่มสองทุ่มไม่ก็สามทุ่มเนี่ยครับผมน่าจะมา stream ช่วงนั้นนะ นะครับ ก็ บอกไว้ก่อนผมน่าจะมา stream ช่วงนั้นนะแบบ เก็บมาเขาเรียกยังไงเดียวมาพูดคุยเรื่อยเปื่อยผมไม่รู้ว่า stream อะไรเหมือนกันนะ น่าจะ LINE Rangers อย่างนั้นแหละ <laughs> น่าจะ LINE Rangers นะเออผมจะมา stream LINE Rangers นะ ถ้าใครแบบอยากพูดคุยกับผมสดๆหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ ประมาณนั้นนะครับเออ แบบ มาดูกรุงดูเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเออก็แบบ มากระชับมิตรกันได้นะเออเมื่อวันวันนี้นะวันนี้วันพุธใช่ว่าลงคลิปวันพุธโอเคประมาณนั้น ก็ผมจะมา stream นะครับช่วงเวลาประมาณ ไม่หนึ่งไม่สองทุ่มก็สามทุ่มนี่แหละประมาณนี้นะ น่าจะประมาณสองทุ่มครึ่งประมาณนี้นะน่าจะมาประมาณนั้นนะไม่งั้นก็มาก่อนเวลานะ นะครับไม่งั้นก็มาก่อนเวลานะ เพราะว่ามันก็แบบนั่นนะ เออแล้วครับ ผมก็อยากผมอยากพยายามให้ stream นะวันพุธกับวันเสาร์เว้ยวันเสาร์เป็นวันปิดลีกใช่ไหมล่ะ แล้ววันพุธแล้วก็แบบ ลองทีมปรับปรุงปรับเปลี่ยนทีมอะไรอย่างเงี้ย เอออาจจะทำให้ทีมแบบอาจจะทำให้ผมอะเละมันแบบ หนุกอะบางทีนั่นนั่นเล่นคนเดียวมันเบื่อเว้ยมันไม่มีอะไรอะ เราก็เออเราพอพูดคุยกับคนดูอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบ เออไม่เหงาอะแบบตอนเล่น stage stage หลัก stage พิเศษอะไรเงี้ยมันก็จะได้ไม่เหงานะครับประมาณนั้น เพราะว่าบางทีมันมันเล่นคนเดียวมันเหงานะเว้ยมันเหงาจริงนะครับ เออแบบ ก็โอ้โหผมแพ้อีกละ อะไรเนี่ยเกียร์เขาสุดกว่าเหรอ หรือว่าบอร์ดเขาโหดวะ ไม่คือตัวเขาไม่ max ไงผมก็สงสัยไง เออ คือตัวเขาไม่ max สักตัวไงผมก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นอะไรวะ เออ หรือว่าเขาดาวินชีเหรอ ดาวินชีเหรอวะ อาจจะใช่นะ อาจจะใช่อาจจะใช่ โอ้โห โอ้โหอะไรเนี่ยแพ้เฉยโอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอเคก็อาจจะอันนี้หน่อยเพราะบางทีมันแบบบางทีมันไม่ใช่บางทีผม ผมง่วงเลยมันแบบมันเป็นเบอร์เบอร์ง่วงๆไงไม่รู้ เออ ไม่มีอากาศมีอากาศ <laughs> มีอาการนิดบัดนิดหน่อยอะไรเงี้ยเออ ประมาณนั้นประมาณนั้น โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับคือแบบอันนี้ผมแบบยังไงดีแบบถ้าใครไม่มีตัวอมตะใช้แบบนี้ก็ได้นะ เออผมก็ใช้ตัวนี้แทนมันค่อนข้างจะดีมากเลยนะทำทีมให้ผมแข็งแข็งขึ้น แต่เนื่องจากผมแบบ ติดติดไอดีหลักอะแล้วก็มาเล่นแบบ มาเจอไอดีอื่นมันก็แบบจะใส่อย่างเดียวอะมันก็ต้องคัดทีมตีบ้างนะครับโอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับแล้วก็แล้วก็อย่าลืม stream วันนี้ผมด้วยนะ อ่ามา stream วันนี้ผมนะครับอย่าลืมนะ ผมจะมา stream อยู่ก็มาพูดคุยกันได้นะครับหรือว่าดูเกียร์สดกันได้มาวันนี้ครับเจอกันคลิปนะครับบ๊ายบายครับ